สวัสดีเพื่อนๆ ครูนายานะคะ ในวันนี้เราอยู่ที่บึงแก่นนครนะคะ เรา มาหาวิวสวยๆให้เพื่อนๆ ข้อห้ามใช้ของยาแก้ปวดไมเกรนเออร์โกตามีนนะคะ ในผู้ป่วยดังกลุ่มดังต่อไปนี้นะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ผู้ป่วยที่มีอาการแพ้ค่ะนะคะ อันนี้เป็น common มากก็คือใครก็ตามที่แพ้ยาอะไรก็คือให้หลีกเลี่ยงก็คือไม่ให้ใช้ใช่ไหมคะ กลุ่มผู้ป่วยกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการหลอดเลือดส่วนปลายอุดตันค่ะ เนื่องจากว่ายาตัวนี้ทำให้หลอดเลือดส่วนปลายเนี่ยมันตีบอยู่แล้ว แล้วถ้าเราไปทานยาแก้ปวดไมเกรน มันจะทำให้อาการอุดตันเราเป็นมากขึ้นนะคะเพื่อนๆนะคะ กลุ่มที่สามนะคะ โรคตับและโรคไตค่ะ กลุ่มนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะถูกหลีกเลี่ยงให้รับประทานยาทั่วๆไป อยู่แล้ว แล้วยาตัวนี้นะคะเพื่อนๆถูกสลายที่ตับและขับออกทางไต ถ้าผู้ป่วยที่มีภาวะตับไตไม่ดี มันก็จะมีอาการ ระดับยาในเลือดมันจะสูงขึ้นเนื่องจากการสลายมันช้า นะคะ แล้วขับออกก็ช้าก็จะทำให้เกิดพิษจากยาเกินขนาดได้นะคะเพื่อนๆ กลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะ หลอดโรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคกล้ามเนื้อหัวใจตีบหรือกล้ามเนื้อหัวใจตาย กลุ่มเหล่านี้ มันจะทำให้ ความรุนแรงของโรคมากขึ้น เพราะว่ามันจะทำให้หลอดเลือดมันตีบมากขึ้นไงคะเพื่อนผลของยาตัวนี้ใช่ไหมคะ ผู้ป่วยก็จะมีอาการ โรคกำเริบหรือรุนแรงมากขึ้น และอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ กลุ่มต่อไปกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ หรือที่เราเรียกว่าเซปซิส กลุ่มนี้ถ้าผู้ป่วยมีอาการติดเชื้อนะคะ ในการรักษาเราต้องใช้ยาปฏิชีวนะร่วมด้วยนะคะ ดังนั้นมันก็จะเกิดการตีกันระหว่างยา ทำให้ระดับยาของ เออร์โกตามีนเนี่ยมันสูงขึ้นถึงระดับพิษได้นะคะ ผู้ป่วยอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่มหญิงตั้งครรภ์ค่ะ ยาตัวนี้อยู่ใน pregnancy category X นะคะ ก็คือห้ามใช้เลยทุกไตรมาส ถ้า ผลของการใช้ยาตัวนี้ในขณะตั้งครรภ์มันจะทำให้ทารกเนี่ยพิการนะคะ และบางครั้งก็เสียชีวิต ถือว่าเป็นอันตรายที่รุนแรงที่สุดค่ะ ก็คือ category X คุณนายาเคยบอกแล้วนะว่าถ้า เอ บี ใช้ได้ แต่ต้องระวังใช่ไหม ซี ดี ก็ ใช้เมื่อจำเป็นจริงๆ และอยู่ในความดูแลของผู้เชี่ยวชาญ แต่ถ้า X นี่คือห้ามเลยนะคะ ห้ามใช้เลยนะคะ อีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือ เอช ไอ วี ที่ต้องรับประทานยาต้านไวรัส ที่มีริโทนาเวียเป็นส่วนประกอบจะทำให้ ระดับยาของเออร์โกตามีนสูงขึ้น และผลก็คือให้หลอดเลือดเนี่ยตีบมาก หรือทำให้คนไข้เนี่ยภาวะหลอดเลือดสมองแตกนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าเป็น necrosis ที่ปลายมือปลายเท้าถึงขั้นตัดแข้งตัดขานี่คืออันตรายของเขา ดังนั้นนะคะ ควรหลีกเลี่ยงในกลุ่มผู้ป่วยที่ครูนายาบอกมานะคะ คลิปนี้นะคะทำเพื่อคนไทยค่ะ อยากให้คนไทยนะคะ ปลอดภัยจากการใช้ยาโดยเฉพาะยาไมเกรนที่ค่อนข้างอันตรายนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย